โรงเรียนป่าแดดวิทยาคม เป็นโรงเรียนประจำอำเภอป่าแดด ตั้งอยู่เลขที่ 78 หมู่ 11 ตำบลป่าแดด อำเภอป่าแดด จังหวัดเชียงราย ก่อตั้งเมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2518 สังกัดกรมสามัญศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ เปิดสอนในระดับมัธยมศึกษาแบบสหศึกษา โดยในระยะแรก ทางอำเภอป่าแดด ร่วมกับราษฎร จัดสร้างอาคารเรียนชั่วคราวหนึ่งหลัง มีจำนวนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 จำนวน 80 คน ทางราชการได้แต่งตั้ง นายบุญส่งจินดาหลวง ศึกษาธิการอำเภอในขณะนั้น มารักษาการในตำแหน่งครูใหญ่ และในปีพุทธศักราช 2518 ได้แต่งตั้ง นายกวีเพ็งศรี ผู้ช่วยอาจารย์ใหญ่โรงเรียนเชียงคำวิทยาคม มาดำรงตำแหน่งครูใหญ่เป็นคนแรก ลักษณะโรงเรียน เปิดสอนในระดับมัธยมศึกษา แบบสหศึกษา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 อักษรย่อของโรงเรียน ปวค ดอกไม้ประจำโรงเรียนคือ ดอกทานตะวัน คำขวัญของโรงเรียน สุภาพ สามัคคี มีวินัย ใฝ่ศึกษา สีประจำโรงเรียนคือ สีชมพูดำ สีชมพูหมายถึง ความอ่อนหวาน สุภาพ สีดำหมายถึง ความหนักแน่นในภูมิปัญญา อดทน อดกลั้น ปรัชญาประจำโรงเรียน ปัญญา โลกัสมิง ปัจโชโต แปลว่า ปัญญาเป็นแสงสว่างแห่งโลก หมายถึง โรงเรียนจัดการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้มีปัญญานำทางชีวิต ในอนาคตสามารถใช้ปัญญาในการจัดการกับชีวิตของตนเองได้ ทางด้านการศึกษาต่อ การประกอบอาชีพ การปรับตัวอยู่ในสังคม และการดำรงชีวิต แนะนำอาคารสถานที่ 1. อาคารเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ชั้นที่ 1 เป็นห้องสมุดและห้องโสตทัศนศึกษา ชั้นที่ 2 ห้องเรียนคอมพิวเตอร์และห้องแนะแนว ชั้นที่ 3 ห้องเรียนภาษาไทยและห้องเรียนภาษาอังกฤษ ชั้นที่ 4 ห้องเรียนคณิตศาสตร์ 2. อาคารวิทยาศาสตร์ ประกอบด้วย ลานลีลาวดี ห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ ห้องประชุมทานตะวัน ใช้สำหรับเป็นห้องเกียรติยศของโรงเรียน และที่ทำการชมรมศิษย์เก่า 3. อาคาร 40 ปีทานตะวัน ชั้นที่ 1 ลานเวทีแสดงศักยภาพ ดีเก่งกล้า และลานอเนกประสงค์ ชั้นที่ 2 ห้องกลุ่มบริหารงานวิชาการ ห้องผู้อำนวยการโรงเรียน ห้องประชุมจอมรุ่ง ห้องกลุ่มบริหารงานอำนวยการ ห้องรองผู้อำนวยการโรงเรียน ห้องกลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียน ชั้นที่ 3 ห้องเพศวิถีและทักษะชีวิต ห้องกลุ่มบริหารงานทั่วไป ห้องอัดสำเนา ห้องพัสดุ ห้องเรียนสุขศึกษา ห้องเรียนภาษาจีน ชั้นที่ 4 ห้องเรียนสังคมศึกษา และห้องกลุ่มสาระสังคมศึกษา อาคารวัฒนธรรม เป็นห้องธนาคารโรงเรียน ห้องนอนเวรครูชาย ห้องสภานักเรียน อาคารพละ อาคารดนตรี อาคารฝึกงานและห้องคหกรรม หอประชุม เรือนพยาบาลจิระเตโช ดอยหลวงพ่อหนุ่ม สนามฟุตบอล สนามฟุตซอล สนามบาสเกตบอล ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตามรอยพ่อ ขอจบการแนะนำโรงเรียนป่าแดดวิทยาคมพอสังเขปเพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ